สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาชมวิวทิวทัศน์ ไม่ได้ออกกำลังกายในตอนเช้ามากรีดยางค่ะ พามาชมเขา วิวทิวทัศน์เขาพนม หรือว่าเขานมผลา ภาษาชาวบ้านเรียกเขานมผลา เพราะว่าเป็นเหมือนผู้หญิงนอนหน้าอกตั้ง ก็เป็นนมนะเขาก็เลยเรียกเขานมผลา แต่ว่าทางราชการเขาตั้งว่าเขาพนม เนี่ยตรงช่วงหน้าอกเขาอยู่ตรงนี้ เป็นช่วงที่สูงที่สุด แต่ว่าตรงนี้พี่ข้าวมายืนอยู่ใกล้เกิน ต้องไปมองจากไกลๆจากซอย10ซอย10อยู่ไกลไปจากนี่20 กิโล ถึงจะเห็นเป็นเหมือนรูปผู้หญิงนอน ตรงนี้คือช่วงที่เหมือนหน้าอก นอนหน้าอกตั้ง พามาชมวิวทิวทัศน์รอบเขาค่ะ สวยงาม